ครูก๊อง KPN หมีพิสิษฐ์นำทีมคนดังร่วมพิธีบวงสรวงพระสิทธยคณปติพร้อมสถาปนาจตุรถี ได้ฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงพระสิทธยคณปติกันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะนำโดยครูก๊องสุสนะหรือที่รู้จักกันครูก๊อง KPN พร้อมด้วยแฟนหนุ่มนักธุรกิจหมีพิสิษฐ์โดยได้นำทีมคนดังสายมูค่ะมาร่วมทำพิธีบวงสรวงพระสิทธยคณปติพร้อมสถาปนาจตุรถี โดยพระสิทธยคณปติจัดสร้างขึ้นโดยใช้สเตนเลสสตีลองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เทวลักษณะเป็นปางประธานพรหนึ่งพักหกกรโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของพระสิทธยคณปติได้ในรายการมูเตเลดี้ค่ะ โดยมีขวัญอุสามณีและแอนนาเสืองามเอี่ยมรับหน้าที่พิธีกรครั้งแรกค่ะ ออกอากาศในวันพุธที่ 25 กันยายนนี้ เวลา 22:30 น.ถึงเวลา 23 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี และสำหรับใครที่อยากจะมากราบไหว้ขอพรก็สามารถมากันได้ค่ะ ที่บริษัท EV9 ประเทศไทยจำกัด โครงการพรีเมียมเพสมิกเอกมัยรามอินทราค่ะ
ครับก็องค์เนี้ยครับเป็นองค์ที่เราทางบริษัทของเราอะครับบริษัท EV9 ประเทศไทยจำกัดเราจัดสร้างขึ้นเป็นองค์ประธานของบริษัทนะครับพระองค์ท่านเนี่ยเป็นพระพิฆเนศปางประธานพรชื่อองค์พระสิทธยคณปติครับ
ผมเองเนี่ย ได้อยู่ในวงการมาก็สักระยะใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็บวงสรวงองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วแต่ปกติเนี่ยเราจะบวงสรวงกันอีกที่หนึ่งนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะมีองค์ของท่านเนี่ยมาประทับอยู่ ที่ออฟฟิศเราด้วยนะครับเราก็เลยจัดสร้างองค์นี้ขึ้นนะครับ
ออฟฟิศหลังเนี่ยครับเราก็เพิ่งสร้างเสร็จนะครับเพิ่งสร้างเสร็จได้ยังไม่ถึงปีเลยเราคิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรามีออฟฟิศเป็นของเราเองนะครับเราก็อยากจะเอาองค์พระพิฆเนศที่เป็นเทพที่เราศรัทธาเนี่ยครับมาประทับอยู่ที่ออฟฟิศของเรา
ใช่ อืม ใช
นะครับเราก็เลยคิดว่าจัดสร้างเองเป็นปางของเราเองเลยดีกว่านะครับ
่ ใช่ เราเคยเห็นนะครับพระพิฆเนศเนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยท่านก็จะย้อนกลับไปเลยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยท่านก็จะมีถือเป็นถุงเงินถุงทองบ้างหรือมีปางหลากหลายมากมายนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเรามองว่ามันก็คงตามยุคตามสมัยแหละซึ่งในยุคนี้นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับแน่นอนเลยคริปโตเคอเรนซีต้องมานะครับเรื่องของยารักษาโรคต้องมีนะครับเรื่องของความรักก็ต้องมีอยู่ทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของขจัดเป่ามารแล้ว
ครับ ครับ
ก็จะมี
การติดต่อสื่อสาร
การติดต่อสื่อสารนะครับและประทานพรทั้งหมดก็6พระกรที่เรา
นะครับ ครับ ครับ
ได้คิดว่าน่าจะเป็นพระพิฆเนศณปัจจุบันไปสู่อนาคตครับ
ใช่ครับก็คือต้องบอกว่าความพิเศษขององค์ท่านเนี่ยครับก็คือท่านเป็นองค์ที่หล่อด้วย Stainless Steel นะครับเนื้อ316ซึ่งเป็นเนื้อเกรดเดียวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์
อืม
นะครับแล้วก็ ทางเราเนี่ย กับทางโรงงานเนี่ยได้มีการสำรวจดูแล้วก็คือว่าองค์ท่านเนี่ยเป็นองค์ที่หล่อด้วย Stainless Steel ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยสำหรับองค์นี้นะครับเราเป็นงานหล่อทั้งหมดไม่ใช่งาน ยกมาประกอบนะครับแล้วก็แต่ละพระกรเนี่ยเราสร้างให้เกิดความร่วมสมัยอย่างที่เมื่อกี้ครูกองแจ้งครับว่าเราได้มีตัวคริปโตหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยครับซึ่งตอนนี้เราทราบกันอยู่แล้วว่าสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยเป็นเงินของอนาคตซึ่งเราก็ให้ท่านนะครับถือเหรียญบิตคอยน์นะครับ
อืม
แล้วตัวท่านเองเนี่ยท่านก็ถือโทรศัพท์มือถือซึ่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสารนะครับก็เหมือนอาจจะเป็นสมัยก่อนที่อาจจะมีพระคัมภีร์บ้างหรือว่ามีเป็น อุปกรณ์ในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับทุกวันนี้เราก็ใช้มือถือในการประกอบสัมมาอาชีพเราก็เลยให้ท่านน่ะถือมือถือด้วย
อืม อืม
นะครับเนื้อตัวนี้ครับเราเป็นสแตนเลสนะครับเป็น stainless steel ซึ่งเราอยากจะให้องค์ท่านเนี่ยครับมีความคงทนแข็งแรงนะครับอยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ
แน่นอนต้องไปมูอยู่แล้วครับก็เลยคิดว่า
ใช่ครับ
มูเตอะก็ต้องบอกกันอยู่แล้วนะครับซึ่งสำคัญเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยครับตั้งแต่เรานำท่านมาประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
มีหลายท่านมาขอพร
ใช่ครับ
แล้วสำเร็จ
ครับ
นะครับแน่ๆเลยคือพนักงานผมเองนี่แหละหลายๆคนเลยก็คือถูกหวยกันแล้วถูกหวยกันแล้ว
ขอ ขอยอดขายกันครับ
ขอยอดขายกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
หรือแม้แต่เจ้าของโครงการที่เราอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
เขาก็มาขอว่าขอให้เขาเนี่ยขายได้ตึกได้หมดทั้งหมดเลยแล้วก็ปิดโครงการได้ภายใน1เดือนเขาก็มาขอองค์ท่านก็สำเร็จครับภายใน1เดือน
แล้วก็ ใช่
นะครับ
ก็เนี่ยแหละเขาก็อยู่ในกระแสเนาะข้อแรกเลยแล้วก็เป็นที่รักของหลายๆคนนะครับแล้วเขาก็พูดจริงพูดตรงเขาก็น่ารักนะครับเราก็เลยคิดว่าเออสองคนนี้น่าจะเหมาะคิดว่าน่าจะเหมาะ
ครับ ครับ ครับก็อยากจะฝากครับสำหรับ ท่านไหนที่อยากจะมาไหว้นะครับทางเราเนี่ยก็เปิดให้ทุกๆท่านนะครับสามารถที่จะเข้ามากราบไหว้ได้นะครับอยู่ที่โครงการ Premium Press Mix เอกมัยรามอินทราครับสามารถที่จะบอกทางรปภ.ข้างหน้าโครงการได้เลยว่าขอเข้ามากราบไหว้องค์ท่านนะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามากราบไหว้องค์ท่านแล้วครับเราก็จะมีแผ่นทองนะครับที่ระลึกนะครับมอบให้กับทุกๆท่านที่เข้ามากราบไหว้ที่นี่ด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ
รายการติดตามชมได้ทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ